ปัญหาการใช้งานนะครับ
ครับ
User นะครับมักจะมีปัญหาแล้วก็มาบ่นกับผู้ดูแลระบบว่าแบรนด์นี้ทำไมมันช้าจัง
อ่า
แบรนด์นี้ทำไมมันกระตุกจังนะครับวันนี้นะครับ Arista มีเครื่องมือเด็ดนะครับในการที่จะพูฟปัญหา สวัสดีครับ พบกับเรา OPTIMUS Channel นะครับผมแอป Marketing นะครับ
ครับผมไอ Network Engineer ครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับที่เรามักจะเจอปัญหากันนะครับเกี่ยวกับ การใช้ video conference
ครับ
นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการติดต่อสื่อสารนะครับกันผ่านช่องทางนี้กันค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับแต่ประเด็นที่เราจะพูดกันเนี่ยก็คือปัญหานะครับนั่นก็คือปัญหาการใช้งานนะครับ
ครับ
เมื่อเรามีการใช้งาน video conference เนี่ยมันทำงานบน network ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
บางครั้งเนี่ย user นะครับมักจะมีปัญหาแล้วก็มาบ่นกับผู้ดูแลระบบว่าแบรนด์นี้ทำไมมันช้าจัง
อ่า
แบรนด์นี้ทำไมมันกระตุกจังนะครับวันนี้นะครับ Arista มีเครื่องมือเด็ดนะครับในการที่จะพูฟปัญหานะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากซอฟต์แวร์เองนะครับหรือว่าเกิดจาก network ของเรา
ครับ
นะครับ อันนี้ไม่ได้จะมาโจมตีอะไรกันนะครับ เพื่อที่จะมาพูฟนะครับให้ทราบถึงปัญหาว่าเราควรที่จะไปแก้ไขปัญหาตรงไหน
ใช่
นะครับ ก็จะช่วยประหยัดแรง ในส่วนของผู้ดูแลระบบ
อืม
นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงฟีเจอร์นะครับ นั่นก็คือ
ตัว QoE ครับก็คือหรือ Quality of Experience นะครับอันนี้จะใช้ในส่วนของการตรวจสอบอย่างที่พี่แอปบอกไปเลยนะฮะเมื่อ User มีการใช้งานนะครับอย่างเช่นเป็นโปรแกรมที่เป็น
ครับ
Video Conference นะครับสมัยนี้เขาก็ทำงานออนไลน์นะครับหรือว่า Meeting ผ่านตัว Conference ต่างๆนะครับผม
อืมครับ
สิ่งที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับก็คือ User อาจจะใช้งานไปแล้วเกิดกระตุกนะครับผมตัว
ครับ
User เองเนี่ยอาจจะโทษที่ตัวเครือข่ายนะครับหรือว่าผู้ดูแลระบบก็ได้นะครับผมดังนั้นน่ะตัว
อืม
QoE เนี่ยมันจะเข้ามาช่วย proof ในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดปัญหาจากจุดไหนกันแน่นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมา
ครับ ครับผม
demo ให้ดูนะครับว่ามันสามารถตรวจสอบอย่างไรได้บ้างนะครับผมก็คือเข้ามาที่
ครับ
dashboard นะครับแล้วก็คลิกไปที่แท็บที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเราก็สามารถดูนะครับตัวแอปพลิเคชันได้นะครับว่ามันมีการใช้งานนะครับมากน้อยขนาดไหนสำหรับตัวโปรแกรมที่เป็นตัว
อ่ะ
Conference นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นซอฟต์แวร์ต่างๆที่เกี่ยวกับตัว
ครับ
Conference นะครับตอนนี้นะฮะเราสามารถดูการใช้งานได้นะครับเบื้องต้นหรือว่าเป็น top ตัวแอปพลิเคชันนะครับผมก็จะมีแบรนด์ต่างๆเลยนะฮะก็อย่างเช่นผมตัว
ครับ
QoE เนี่ยมันจะสามารถตั้ง threshold ได้ว่าสมมุติว่าเป็นตัว latency เนี่ยจะไม่ให้ต่ำกว่าเท่านี้นะครับถ้าต่ำกว่าจะให้มัน
ครับ
alert มาเป็นตัวเลขสีแดงนะครับผมก็อย่างเช่นเป็นตัวนี้นะครับผมจะลองเข้าไปดูนะฮะ
ครับ ก็คือสามารถตั้งระดับคุณภาพได้นะครับว่าถ้ามันสูงเกิน
อ่า
limit เท่านี้ก็ให้แจ้งผู้ดูแลระบบ
ใช่ ครับ
นะครับอ๋อ
โอเคเมื่อเราเข้ามานะครับเราก็จะพบว่าตัว Client ของแต่ละเครื่องเนี่ยมีการใช้งานขนาดไหนบ้างนะครับก็แเลื่อนไปด้านขวาสุดนะครับอาจจะ
ครับผม
เป็นเรื่องของสัญญาณนะครับโดยตัว Average นะครับของตัวนี้ก็จะ อยู่ที่ลบไม่สูงมากกว่าลบ50
ครับ
กว่านะครับ อันนี้ค่อนข้างถือว่าสัญญาณดีเลยทีเดียวใช่
ดี
อาจจะไม่ได้เกิดจากปัญหาของสัญญาณตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงการใช้งานต่อนะฮะ การใช้งานก็จะค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผม
ครับผม อ๋ออันนี้ก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าเครือข่ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ใช่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะฮะ
นะครับ นั่นก็แปลว่าเราสามารถอนุมานได้ว่าอาจจะเกิดจากปัญหาอื่นเช่นอาจจะเกิดจากแอปพลิเคชันเองนะครับที่มีปัญหา
ใช่ ใช่ ครับ
อ๋ออันนี้จะช่วยในการพูปัญหานะครับ
ครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากตัว Client ที่มีการใช้งานดาวน์โหลดในแอปพลิเคชันอื่น ๆที่ทำให้ดึง
ครับ
bandwidth ตรงนั้นอาจจะทำให้ Conference น่ะกระตุกก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็อาจจะ ช่วยพิสูจปัญหาให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดจริง ๆนะครับผมตัวนี้จะมาช่วยในณจุดนี้นะฮะ
ครับผม ครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับเจ้าตัว QoE นี้นะครับก็จะเข้ามาช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานเครือข่ายนะครับก็จะทำให้ผู้ดูแลระบบเนี่ยสามารถนะครับ มองหาปัญหานะครับหรือว่าสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น
อืมใช่ครับ
นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกระทบกระทั่งกับผู้ใช้งานเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถรายงานผู้บริหารได้นะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับก็อันนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีของเรานะฮะก็
อ่า ใช่ ใช่แล้วข้อดีไปมากกว่านั้นก็คือเราสามารถดูการใช้งานของแต่ละแอปพลิเคชันได้ว่าuser
ครับผม
นี้มีการใช้งานแอปพลิเคชันมากน้อยขนาดไหน
อ๋อ ดูภาพรวมของเครือข่ายได้อีกด้วย
ใช่ดูภาพรวมได้อีก
อ๋อก็หวังว่านะครับทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จาก วิดีโอนี้นะครับผมและน้องไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าใครต้องการนะครับที่จะปรึกษานะครับปัญหา
ครับ
network นะครับหรือว่าสนใจ product ในส่วนของ Arista เนี่ยก็สามารถติดต่อตามที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็วิดีโอนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ